สวัสดีค่ะวันนี้นะเราก็จะมารีวิวเอิมสกุชชี่ที่ซื้อมาใหม่นะคะ ก็จะเป็นอันนี้นะ อันนี้เราห่อไปแล้วนะ ลืมรีวิว เนี่ยซื้อมาปุ๊บเราก็มาเล่นเลยมาทาตรงนี้นะคะ แห้งไวมากเลยจะบอกให้ ตรงนี้น้องเราดึงออก หน้าเหมือนไส้มาก นี่นะ ชอบมากนะคะ อันนี้เป็นแซนด์วิชนะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะจะเป็นเต่านะ เอิมเขาเรียกว่าอะไรอะสายห้อยโทรศัพท์นะคะ สีฟ้า จะเป็นตัวเต่านะคะ มีรอยตำหนิ เนี่ยมีรอยตำหนิค่ะข้างหลังจะเป็นแบบนี้ แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นช็อกโกแลตนะ แล้วก็ เป็นพวงกุญแจนะคะ เนี่ยค่ะสโลว์ เนี่ยมันเป็นรอยอะ่ะ มันเป็นรู โอเคนะคะก็ เอิมลืมบอกไปว่าอันนี้เป็นช็อกโกแลตนะคะ ก็ นี่นะเป็นสามอย่างนี้นะคะ ถ้าเอิมไม่ชอบ เอิมวิดีโอนี้ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยติดตามด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย